หนอจกทะแล้วก็โค้งจูด จูดจูดมือเดียวมันยังมีเหม็นควัน จูดหลายมือมันเหม็นควัน
เอ็ดมันแล้วก็จูด พระแล้วก็จูดโคมแล้วทางลงแต่นี่ยัง
ไปบินบาตเช้านี้ บิ๊กเขาหนไปหมดแล้วบิ๊กว่าเขาเอาไปหมดแล้วของวัดหนองนอกนั่นน่ะ <laughs> โอ้บิ๊กนี่มันเต็มคนก็หลายคนไหนวะนี่ เขาเอาหนไปหมดแล้วบิ๊กวะ เอ๊ะมันแปนโตเริ่มมีไปเบิ้งวะ บิ๊กนะ เอาตั้งเจอรับพร ตั้งอกตั้งใจนะ นัตถิกมะสมังพลัง แรงของกรรมทั้งหลาย รุนแรงที่สุดเน้อ กรรมความดี รุนแรงจนได้เป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแรงกรรมความชั่วทั้งหลาย นะได้รับวิบากกรรมสุดๆได้ หมู่เจ้าทั้งหลาย คิดพิจารณากรรมเล็กกรรมน้อย สิ่งที่รับไว้เพียงเล็กน้อย ละเล่นกันไป นะอย่าง นะ ปุณี เล่นกับพระไผ่ ตกมาฮอดคุบานุ่มตกมาฮอดคุบาเนม ตกมาฮอด ลูกหลานทั้งหลายนะหูเลิกเมิด พอไปยอกพระไผ่ นั่น สิ่ง ละอันพันละน้อยเนี่ยติดมาได้ หมู่เจ้าทั้งหลายเว้นได้ให้เว้น การเว้าก็คนนั้นการเว้าก็คนนี้ให้เว้นอันใดเป็นบุญเป็นกุศลเพียงเล็กน้อย นะให้ใส่ใจทำ นะให้ใส่ใจให้ตั้งใจให้แก้ไข เราเกิดมาชีวิตนี้ วันเวลาที่จะได้แก้ไขตัวเองมันน้อยได้ นะแต่ละคนแต่ละคนน้อยเดียวน้อยเดียวนะคุณย่าเนี่ยยังได้แก้ไขตั้งแต่ นะเป็นสาวภาวนาได้แล้วก็มาวิบากกรรมได้เย้าได้เหือนนะ กว่าผัวจะอนุญาตนะให้บวชได้โอ้ยขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกยอมสละหมด นะก้องแหนนะกำไลแขนทองคำ ของแม่เพิ่น นะหมายไว้ให้ลูกสาวตั้งแต่ นะเกิดขึ้นมาตีเป็นก้องแขนทองคำ นะขอ นะขอบ่าวเสียงมุนบ่าวเสียงมุนมีให้ขอพาอีเล่มหนึ่งจะบวชเด้จะเอามาบวชเป็นยาขาวขอพาอีเล่มหนึ่งมาทางดงทางป่านะฝันนั่นฝันนี้ฝันฟืนฝันหลัวทั้งหลาย สุดท้ายจะออกมาบวชเพิ่งก็มีให้เด้นะให้ผ้าขาวติดตัวเท่านั้นแหละ ออกมาบวชเป็นคุณยาลงเฮือนได้แล้วก็มึงน้อนะมึงน้อลดได้คนเจอเด็ดเจอเดี่ยวคนเจอกล้าเจอแข็งทั้งหลาย นะตัดให้ขาดปาดให้ตกเลยนะคุณยา บวชออกมา แล้วบ่ย้อนกลับคืนเลยนะกลับคืนไปช่วงหนึ่ง นะ ได้โดดเหินหนีนะแต่คุณยานะหมู่เจ้าทั้งหลาย คุณยาชีทั้งหลายให้คิดพิจารณาปฏิปทาของคุณยาคุณยายโบราณ ที่ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญใจต้องเด็ดเดี่ยว ใจต้องกล้าแกร่งจิตใจต้องกล้าหาญจิตใจต้องเอานะถ้าใจเอาใจมุมานะใจพยายามแล้วเนี่ยถึงที่สุดแห่งชีวิตตัดเลยนะอย่าให้มีเยื่อใยนะเยื่อใยแม้แต่น้อย ถ้ามันเกิดขึ้นในใจความเป็นนักบวชของพวกเราก็ยังไม่เต็มยังไม่เปี่ยมนะพยายามตัดให้ขาดปาดให้สิ้นตัดให้ขาดปาดให้ตกนะความเป็นนักบวชพระเณรเทนชีจึงจะสมบูรณ์บริบูรณ์เมื่อสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ผลก็ได้ดีอานิสงส์ก็ได้งาม อย่างคุณย่าของพวกเรานะถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะจวบจนถึงทุกวันนี้นะการรำลึกนึกถึงบุญคุณ นะของคุณย่าของพวกเราก็ยังเต็มอยู่นะ118 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยก็ยังรำลึกถึงท่านอยู่เสมอเสมอนะเป็นหลักเป็นชัยให้แก่คณะคุณแม่ชีในยุคสมัยปัจจุบันนี้นะหรือปัจจุบันนี้เราก็ยกเอาคุณย่าบุญแยงนะตั้งแต่เป็นสาวหนีออกมานะไม่ได้เกี่ยวข้องผู้บ่าวอีกเลยนะจนแก่เฒ่าจนถึงทุกวันนี้ตั้งหลักให้แก่ เป็นตัวอย่างให้แก่ลูกๆหลานๆนะลูกศิษย์ลูกชีทั้งหลายได้นะนี่คือผู้ตั้งใจ ในการสละตนนะถ้าเราตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วนะกริยาเจกริยาเทนั่ง ทำอะไรทำให้จริงสละอะไรสละให้จริง ตัดอะไรตัดให้ขาดนะคุณย่าเนี่ยนะ สามีไม่ให้เลยนะกองแขนทองคำของแม่นะไม่ใช่แม่ของทางแม่ย่านะแม่ทางแม่ของคุณย่าเราเนี่ยนะเป็นสมบัติส่วนตัวแท้ๆนะออกเรือนแต่งงาน แม่ทำกองแขนให้ตั้งแต่เป็นสาวก็ชนุถนอมรักษาไว้นะพอแต่งงานแล้วสามียึดเลยยึดแล้วขอคืนไม่ให้ขอพระนาเฮี้ยนเฮี้ยนเล่มหนึ่งเอาไว้ถางป่าก็ไม่ให้นะในที่สุดแล้ว ได้ถ้าอยากไปบวชไปแต่ตัว คุณย่าก็ตัดใจเลย ใจเด็ดเดี่ยวไปแต่ตัวก็ไปแต่ตัวก็ได้แต่ชุดขาว ติดตัวแค่นั้นแหละโดดลงบ้านนะผ้าขอก็ไม่ได้นะสุดท้ายมาขอผ้าขาว นะกับพี่สาวนะผ้าทอพื้นเมืองเราเนี่ยนะ ผ้าขอบเขียวขอบแดงนี่ขอบพี่สาวพี่สาวก็แบ่งให้นิดเดียวเท่านั้น นะจากนั้นก็ได้จากลูกจากหลานทั้งหลายต่างหากนะจึงเป็นผ้านุ่งผ้าห่มขึ้นมาฉะนั้นถ้านึกถึงความยากลำบากสมัยคุณย่าแล้วเนี่ยนะผู้ข้าผู้ชายแท้ๆได้อย่างน้ำตาจะไหลเหมือนกันว่าโอ้นะยากลำบากมากกระโถนกระถงอะไรก็ตัดไม้ไผ่นะถึงที่สุดแล้วย้ายหนีครัวนะจากวัดภูเก้ามาที่นี่นะแบ่งถ้วยแบ่งชามกันนะกับคุณย่าหลิงคุณย่าลึกนั้นแบ่งไปน้องสูงดงมะแนงนะ ส่วนหนึ่งก็แบ่งมาที่นี่ที่นี่มาไม่พอใช้ตัดไม้ไผ่เป็นกระบอกน้ำ ยากลำบากที่สุดนะกว่าจะได้ธรรมะนะคณะชีลูกหลานทั้งหลายมาบวชในยุคนี้สมัยนี้บ่นทุกข์บ่นยากกัน ฉะนั้นไม่ควรจะบ่นเลย ไม่ควรจะบ่นเพราะสะดวกสบายอาหารการอยู่กินมากมีผ้าผ่อนเครื่องนุ่งห่มมากหลายการจับจ่ายใช้สอยพอเป็นพอไป การเป็นอยู่ก็ผาสุกร่มเย็นเสนาสนะก็คุ้มแดดคุ้มฝนได้อย่างสบายนะคุณย่านะมาที่นี่นะถางป่าพักยานี่เป็นที่อยู่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะให้พวกเราได้คิดพิจารณารากเหง้าความเป็นมาปฏิปทาของคุณย่าคุณยายเป็นกำลังใจสุดๆสำหรับนาอุบาสิกาผู้เข้ามาบวชเป็นลูกศิษย์ลูกชี เมื่อคืนนี้วันพระเนี่ยผู้ข้าก็นะจะนอนน้อยหน่อยนะก็เอาธรรมะคำสอนของคุณย่ามาอ่านทบทวนดูว่าเป็นยังไงนะวิถีชีวิตยากลำบากเพราะผู้หญิงเนี่ยลำบากกว่าผู้ชายผู้ชายบวชนี่ญาติโยม ศรัทธาสาธุให้การบำรุงข้าวน้ำโภชนามากกว่า นะผู้หญิงบวชนะผู้หญิงบวชการให้บำรุงนั้นอาศัยหมู่ญาติทั้งหลายเป็นหลักไว้บวชนานหน่อยก็ได้ผู้ยินดีพอใจเลื่อมใสศรัทธา ก็พอได้เลี้ยงลูกศิษย์ลูกหลานนะได้อย่างคุณย่าบุญแยงคุณย่าบุญนงนะคุณย่าบุญเนี้ยวนี่ก็พอได้เจือจานปันแบ่งนะลูกหลานทั้งหลายนะฉะนั้นเมื่อพวกเรามาบวชแล้ว นะสิ่งที่ต้องถือ นะต้องถือตามแบบตามอย่าง ของคุณย่าคุณยายทั้งหลายเอกาสนิกังคะการกินได้หนเดียวนะให้ถือเป็นหัวใจหลักนะการปฏิบัติการฉันหนเดียวไม่ใช่ว่าเช้าเอาฉันอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนฉันได้แต่น้ำนะโอวัลตินได้นั้นอนุโลมกาแฟได้อนุโลม นะแต่ข้าวน้ำอย่าพึ่งนะอย่ากินก่อนทานอย่ามานก่อนแต่งนะโบราณท่านถือ นะอย่างนี้ฉะนั้นเอาเช้าอุ่นท้องก่อนไม่ได้เด้มันไม่ได้ธุดงค์ในเอกาสนิกังคะคือการกินหนเดียวเป็นอันแล้วจบ เราต้องถือตามแบบอย่างบูรพาจารย์ถือตามแบบอย่างของนะคุณย่าคุณยายนะคุณย่าแก้วของพวกเราอายุท้ายๆเนี่ยกว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยหลับไปป้อนไปป้อนไปหลับไป นะคำเข้าคาปากไปนะกว่าจะแล้วเสร็จก็ครั้งเดียวนะแล้วเสร็จแล้วก็เก็บงำล้างไม้ล้างมือล้างปากล้างฟัน แปรงฟันให้สะอาดสะอ้านไม่กลืนกินอะไรอันใดอีกนะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือทางมาของบุญทางมาของบารมีนะไม่ใช่ว่าเช้ามาโอ้เราเอาข้าวต้มก่อนนะอย่าทำนะแล้วถ้าทำก็ให้กันเลิกซะ นะอย่าไปทำนะให้เอาเช้ากาแฟแก้วหนึ่งพอได้โอวัลตินแก้วหนึ่งน้ำร้อนแก้วหนึ่งพอได้อุ่นท้องแค่นั้นแหละนะ ปฏิบัติอย่างนี้จึงจะได้ผลดีงามนะไม่ใช่อุ่นท้องก่อนข้าวสักปั้นก่อนไม่ได้เลยกินก่อนพระสงฆ์ไม่เป็นอานิสงส์อันดีงาม ดังนั้นให้ตั้งใจเลยนะแต่ละคนแต่ละคนเรามาบวชนี่เพื่อกล่อมเกลาขัดเกลาตัวของตัวเองเพื่อให้พ้นแรงแห่งบาปกรรมทุกโทษที่เราถือมา คิดดูว่าชีวิตเราชีวิตนี้นะคุณชีทั้งหลายสุขสนุกสบายมาบวชกันใช่ไหมนะไม่ทุกคนยากลำบากมีปัญหากันทั้งนั้นแหละแล้วมาบวชมาแก้ไขกรรมของตนได้ทีนี้แก้ไขได้เป็นพระอริยเจ้าแก้ไขได้ เป็นพระอรหันต์แก้ไขได้บ้างก็เป็นผู้ที่ได้หลักใจของตัวเองนะอย่างนี้เป็นต้นนะขอให้คิดใคร่ครวญพินิจพิจารณา ในตัวของเราท่านทั้งหลายนะวันพรุ่งนี้พระ นะไม่ได้ฉันที่นี่เนอะนะพระจะฉันที่วัดหลวงปู่เพราะทำบุญหาท่านธงชัยโกศคุโนนะคุณแม่ก็จะมีอาหารแล้วก็ข้าวก้นบาตรมาส่งตามปกตินะแล้วก็พากันพิจารณาฉันเลยนะพรุ่งนี้ให้พรนะเพราะทำบุญถึงนะท่านธงชัยนะพรุ่งนี้แล้วก็ บ่ายสายบ่ายก็ไปพัฒนานาวัดหนองน่องให้สะอาดสะอ้านให้ดูดีดูงาม นะส่วนเข้าของต่างๆที่ยกออกไป นะไม่ได้เอาไปทิ้งไปขว้างก็วัดบางวัดท่านขอเป็นพระประธาน เราก็ได้โอกาสทำบุญต่อไปนะเพราะเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ให้ไว้ในศาสนาวัดวาอื่นๆต่อไปนะไม่ได้ให้ผู้คนนะผู้คนก็ดอกไม้กระถางบ้างเล็กน้อยอะไรพวกนั้นเป็นฉันทานุมัติของพระสงฆ์นะไม่เป็นบาปนะพูดกันได้ว่าไม่เป็นบาปอย่าไปคิดว่าเอาอันนั้นไปเอานี้ไป เป็นบาปไม่ใช่พระท่านอนุญาตนะให้เอาไปได้นะในส่วนของจุกจิกเล็กน้อยนะไม้ดอกไม้กระถางทั้งหลายเป็นต้นนะเหล่านั้นไม่เป็นบาปนะถึงแม้ว่ามีผู้เอามาทำบุญแต่พระสงฆ์ฉันทานุมัติว่าควรสละออกไปนะเพราะจะไม่เป็นภาระเกินไปในการดูแลรักษานะพระพุทธรูปองค์สำคัญเอาไปเป็นพระประธาน องค์หนึ่งเอาไปนู่นวัดโนนน้ำแซบนะ ท่านมีแต่แท่นไม่มีพระประธานนะบอกเราวิ่งมาเลยบอกดีแล้วดีแล้วนะผู้คนจะได้กราบได้ไหว้นะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพพระพุทธรูปไว้ก่อนก็เป็นบุญต่อไปนะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ในส่วนนั้น ในส่วนญาติโยมถามว่า ครูบาจะร่วมบุญยอดพระธาตุพนมจะทำอย่างไรนะก็ขอให้มอบให้กับคณะชีนะคุณย่าบุญแยงก็ได้ทำบุญแล้วนะรวบรวมแล้วไปซื้อเป็นทองคำนะวันนี้ก็มีคนให้อยู่นะหลายบาทเหมือนกันแล้วก็รวบรวมไว้นะในส่วนนี้ด้วยอันนี้ก็ขอให้รับทราบโดยทั่วกัน นะเป็นที่เข้าใจในหมู่คณะของพวกเราทั้งหลายนะโดยเฉพาะ วัดหนองน่องไม่ได้เอาของพระไม่ได้เอาของสงฆ์ให้โยมนะเป็นพระสงฆ์ฉันทานุมัติหมายถึงว่าพระสงฆ์เห็นพร้อมเห็นสมควรนะสละออกไปนะทิ้งก็ไม่มีประโยชน์ ญาติโยมเอาไปเขาก็เป็นประโยชน์ญาติโยมก็ไม่ใช่ญาติโยมไกลนะญาติโยมชาววัดทั้งนั้นแหละนะญาติโยมเอาไปก็ตีกลับเข้ามาวัดเหมือนเดิมนะอย่างนี้เป็นต้นนะให้เข้าใจดังนี้จากนี้ขออนุโมทนาให้เป็นบุญเป็นกุศลคุณงามความดีสำรวมกรรมความชั่วอย่าได้พอใจยินดีทำสำรวมกรรมความดีมุมานะพยายามเพิ่มเติมนะอย่างญาติพี่น้องทั้งหลายมุมานะภาคเพียรใส่ใจในการบุญการกุศลคุณงามความดีทุกวันทุกวันนะอย่างนี้ก็ขอให้เพิ่มเติมนะกำลังแห่งบุญให้กับใจของเราให้บริสุทธิ์สะอาดเพิ่มเติมนะสิ่งที่เราควรทำ ในชีวิตที่เราว่าง วันเวลาที่เราว่างอยู่คือบุญนะให้เตือนตัวเองอย่างนี้นะฤดูกาลนี้เราว่างอยู่ควรขวนขวายเรื่องบุญนะควรขวนขวายเรื่องการ เป็นประโยชน์กับตัวของตัวเองหน้าไร่หน้านาก็เป็นเวลาเราว่างเว้นน้อยหน้าแล้งหน้าว่างให้ทำนะได้ข่าวว่าพัฒนาวัดนี่สละเลยนะหยาดเหงื่อแรงงานนะฉะนั้นก็วันนี้ทำงานพรุ่งนี้นะตระเตรียมนะข้าวไว้ด้วยเนอะนะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง นะพอเป็นอาหารก็ให้ทำที่นี่ขออนุญาตทำในครัวของคุณย่านะเป็นอาหารหม้อสองหม้อไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง นะวันพรุ่งนี้นะเป็นการพัฒนาเอาบุญ นะแล้ววันที่28ใครว่างมีรถไปเองก็ไปร่วมได้ถ้าไม่มีรถไปก็นะรถอาจจะเต็มแล้วนะเพราะหลายคนจับจองที่นั่งนะถ้าลูกหลานกันมีรถอยู่กันจะไปก็เตรียมตัวไปได้นะไปแล้วก็ร่วมอนุโมทนานะถ้าจะไปเพราะมันไม่ไกลพระธาตุพนมไม่ไกลนะก็รวมกันนะแต่ประมาณตอนนี้ได้แล้วประมาณ5 บาท 6 บาทแล้วนะทองคำนะ ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัติตังนุหังคิปะเมวะสมิชโตสเปปุเรนโตสังกปา ชันโดปนารโสยธามานิโชติระโส ยธา โย วิวะชันโดสปโลโก วินาสตุมาเตปวัตวันดารโยสุขีดิกายุโกภาวะปิวาดนาสิเรสเนจังวุต ปัจจายโนชาตาร ธัมมาวัฏ ยายุอันโนสุขัง อารัง อายุวัฏกาจนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาบลวัฏกาวนวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสาปดาดุกโลขปยาเวราโส สาธุชุปาดาวาอเนกาอันตรายาปิวิ นะสันตุชเตชะชะ ติตานะลาบังโสทิภะคยังสุขังพลังเสริอายุชะ โนชโภคังวุธิจยสาวาสตวาสชายุชชีวสิทิปวันตุเตภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเดวตาสัพ ทานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเดวตาสัพพมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรา สัพพเดวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสทิภ วันตุเต